หน่อไม้
อยู่บ้านครับที่หน้าขายเห็ดอยู่ อ๋อคนทำเจ้าขายอยู่ ทุกปี ทุกปีขายอยู่เห็ดอยู่ ผู้ใดที่ประจำเลยไปเจ้าก็เลย
สี่สิบบาทครับผมเก็บมาใหม่ๆจากสวน อร่อยมากๆเอาซิมเบิ่ง แซ่บบ่ซื้อ
ว่าจ้าสิบบาท
เห็ด
เห็ดเห็ดเห็ด
ผักก็มีมัดละซาวลูกละสิบบาทค่ะเดี๋ยวมาเล่นกันแหละ แม่แครอทซาวบาทจ้า
เจ็ดบาทค่ะ
ซาวบาทค่ะแม่ยี่สิบบาท สามสิบบาท ไปแล้ววัดสิบหาเลยเนาะ สลัดก็มีด้วยค่ะ
ต้มจืดดูซื้อไว้กินโตบัด
กลับไปหอนเงื่อนกินหอนถูกได้นี่นะบ่ซื้อสิบเฮ็ดแพ็คละสิบห้าแม่มีแต่เฮ็ดเข็มสิบบาทจ้าแม่ตัวนี้ยังไม่ลงเลยราคายังไม่ลงเลย เห็ดเข็มก็อร่อยนี่ สิบบาทค่ะ
บ้านนี้มันครับ
แพ็คละสิบบาท
ใส่กินพริกกับยาตำเก้าบาทกันเนี่ย งามนี้ครับ รุ่นมันขึ้นสองข้ามดอกซ่อนนี่ซื้อไหว
ให้มันนี่
ไอ้ดูไม่น้ำกินซื้อดอก
กินไปไว้ให้มันนี่ซื้อ
มันเกินสองข้ามก็ไปไม่ได้สู้เนี่ยรุ่นเนี่ยขอบคุณตามเนี่ย ดีเนี่ยเนี่ย
ผักเสี้ยน
กระลำหัว
นี่มองโก
สิบบาท
ยืมมาสมยังไงซื้อสม
เออหมูว่าต้มเลี้ยวต้มไหม
เฮ้ย
บินไฟเฮีย
เป็นไฟหยัง
บินไฟมันบนออกจากกระเป๋าเจ้า
เบิ่งเด้อให้แม่ไปนี่เด้อ
โอ้บินไฟห่านคอยหมู่ว่าน
แม่นบ่
เออ โอ้ขอยเอามาบ่วะ
อ๋อนำบ่อุตส่าห์ไปเอายายเฮ็ดเฮียเด้อุตส่าห์ยายเฮ็ดเฮียไปเก็บเอามาโอ้ยขอบคุณมากๆเลยโอ้ยเห็นหน้ากันนะคุณพ่อหวานบ่แต่ว่ายืนบ่นี่ยายเพิ่นเฮ็ดเฮียแต่เตียงเพิ่นนอนน่ะนะถามหาแม่บินไฟมาแล้วบ่ว่าบ่เพิ่นว่าบ่ไปเก็บได้เอาใส่กระเป๋าไปเฮ็ดเฮียอีกซ้ำไปหยังอืมซื้อส้มกันเข้าบ่ได้เลือกให้แน่สองโลนั่นโลละซาวน่ะมันเข้าบ่ได้จ้า
กระสอนมาลูก บ่
เหลือหลายๆเลย
บ่ได้อันนี้ดอกตำเอาตำเอาโลด สามกำเท่าหาบ่ได้บ่จ้ะสามกำเท่าหาเนาะสามกำเท่าหาเนาะเพื่อนกูสิหอดเพื่อนจะเห็นเจ้าตายกูสิบ่หอด
สิบบาทค่ะ
หารอทำไมอยู่
สิบบาทบ่
พี่กายนี่ซื้อไปมันใหญ่กว่านี้นะเงาสูบสูบแต่
สิบบ่ค่ะ
สิบบาทค่ะ
ว่ามันก็เลือกยอดมันอยู่มันก็ยั่งอยู่
ก็อย่างนี้
เออพี่กายซื้อมันเป็นร้อย
เดี๋ยวหาต้นใหญ่ๆก่อน อาศัยหลากก่อน
ซื้อได้หลายจ้ะล่ะ
นะพี่กายซื้อไปร้อยหนึ่งแล้วเขาเจ้าก็มาขอแบ่งนำว่านี่โอ้มันก็บ่ฟื้นเนาะมันมันเหลือยอดมันก็ลากขึ้นมาก็ได้กินอยู่
โอ้ยมันก็ได้กินอะเนาะ
เดี๋ยวไปดองนะดองเอาหัวเสือบักม่วงนะดอง
มันแข็งมันแรงกว่านี้นะคนเทินคนเทงไปมันก็
เอาหาอยู่
ทอนสามสิบต้องพูน
ออกเลยเว้ยชื่อเอาดอกก็ที่พ่อเป็นหนึ่งคุณฟอง
ทอนสามสิบ
ขี้ข้านปลูกล่ะ
ค่ะ
เอาไปบวง